Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นเกมวันพิจารณากันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Izo นะครับผมตัวละครที่เพื่อนๆอยากดูผมรีวิวกันเหลือเกินนะครับพอดีว่า ID เพื่อนผมเนี่ยมันมีนะครับก็เลยว่าจะรีวิวก่อนคืนนะครับประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมมานั่งอ่าน trait กับ skill ให้ฟังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเล่นกันแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจะรับชมคลิปยังไงผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับมาเริ่มดูที่ status กันก่อนนะครับตัวของ Izo นะครับผมมาในเกมก็เป็นสายหมัดสีน้ำเงินนะครับ status ตอนเวล 85 บู2ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมผมถึงไม่มีของไปอัพ บู2ให้ยามาโตะ นี่ไง มันมาอยู่ไอตัวนี้หมดแล้วนี่ไง ไอเจมันอัพไว้ <laughs> นะครับผมเส้นเหรียญที่เพื่อนผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวของ Izo ผมแนะนำไปใส่เหรียญอันนี้ดีกว่านะ อีเวนท์ที่เพิ่งผ่านมา ที่ผมใส่ให้กับยามาโตะคลิปที่แล้วนะครับไอเซตเนี้ยไอพวกนี้ทั้งหลายนะครับเนี่ย แล้วก็อีกอันนึงก็จะนี่นะครับ ลองใส่ดูนะ ผมว่าน่าจะ work นะครับ ใส่กับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันมีเกี่ยวกับการตีติด critical อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นะประมาณนี้คร่าวๆ status ก็ตามที่เห็นนะครับผมไปดูที่ skill กันดีกว่านะครับ skill boost attack ก็จะเป็น boost attack ปกตินะครับ boost ติดเพื่อนร่วมทีมกับเราจะได้ attack ขึ้นมาเนาะจะตีแรงขึ้นนะครับ skill ที่1ของ Izo นะครับผมจะโจมตีทั้งหมด 18 ไม่ 19 ฮิตนะครับผม hit ที่ 1 ถึง hit ที่ 18 นะครับผมจะมี damage อยู่ที่ 67 damage นะครับมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun นะครับ 50% 3 วินะฮะส่วนฮิตที่ 19 ก็จะเป็นนัดที่แรงที่สุดนะครับ damage จะอยู่ที่ 312 damage แถม knockback มาให้ด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ 39 วินาทีนะครับผม skill นี้เขียนไว้ว่าระยะไกลด้วยนะครับโหน่าสนใจมาก เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะบอกว่ามีโอกาสติด critical สูงด้วยใช่ไหมตรงนี้ อ่านแป๊บนะ เอาช่างมาแล้วกันเอาไปว่ามันยิงไกลแล้วก็ยิงรัวนะครับแล้วก็มี knockback นะฮะส่วน skill ที่2นะครับผมจะสร้าง damage อยู่ทั้งหมด 7 ฮิตนะครับผม 7 ฮิตนี้ก็น่าจะยิงกวาดออกไป รอบๆตัวระยะไกลนะครับโอ้ skill ระยะไกลหมดเลยนะตัวนี้ต้องมีระยะยิงอะไรทางนี้ skill attack อยู่ที่ 572 damage นะครับมี knockback ทุกฮิตเลยนะตลอด 7 นัดนะครับแล้วก็ลบ speed ศัตรูลง 10% เวลา 20 วินะครับ cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีนะครับผมประมาณนี้ฮะ ต่อไปไปดูที่ trait ครับผม trait ที่เขาให้มาตั้งแต่สีดาวจะมี 3 trait นะครับผม trait แรกก็เมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับแบบไหนก็ได้นะฮะจะมีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มอัตรา cri นะครับผมน่าจะมันเขียนแค่ increase cri เฉยๆนะเราไม่พูดอัตรา cri ก็ไม่ได้เนาะเพราะเกมนี้ไอเกี่ยวกับ critical นี่มันไม่ชัวร์นะครับยังไม่มีใครพิสูจน์เนาะนะฮะเอาเป็นว่าเราตีถ้าใช้ตัวของ Izo เนี่ยไปตีศัตรูนะครับมีโอกาส 100% ที่สามารถ stack critical ได้นะครับผมฮิตละ 15% นะฮะสามารถปั๊มได้สูงสุด 500% นะครับแล้วก็ความสามารถนี้จะถูก reset ก็ต่อเมื่อเราตายนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปโจมตีศัตรูที่ยืนอยู่ในอาณาเขตของธงฝั่งตรงข้ามก็คือพวกสายโล่ทั้งหลายนะครับผมไปยืนอยู่ในธงของตัวเองนะฝั่งศัตรูกันเนาะเราจะได้ damage จากการไปยืนตีพวกนั้นได้เพิ่ม 30% นะครับโอ้แรงมากๆเนี่ยฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราตีติด critical นะครับผมตัวของ Izo นะครับจะได้รีเลือดคืนมา 5% ต่อฮิตนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ trait ที่2นะครับผม trait นี้ก็จะได้มาหลังจากที่เรา 5 ดาวเลเวล 80 นะครับ ก็จะมีการกัน damage นะครับเมื่อเลือดของเรามากกว่า 70% นะจะกัน damage 30% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีใส่ศัตรู 6 ฮิตนะครับ 6 ฮิตในระยะเวลา 10 วินาทีนะครับผมจะ boost attack ให้ตัวเอง 10% 10 วินะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูถูกเพิ่ม cooldown skill นะครับ skill 1 skill 2จะถูกเพิ่ม cooldown ไป 20% นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวดวลระยะที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับตัวนี้ถ้า 1-1 เนี่ยผมบอกเลยได้เปรียบนะครับเพิ่ม cooldown skill เขานะฮะแล้วก็ได้ damage เพิ่มด้วยแล้วระยะเราก็ดีกว่านะครับตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ยน้องผมบอกว่ายิงมันมากผมเลยว่าจะมาลองเล่นดูเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Izo นะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูในเกมก็แล้วกันนะครับว่าตัวของเขาจะยิงมันแค่ไหนนะครับผมไป let's go โอเคครับผมมาตาแรกเราอยู่กันที่ด่านอาราบาต้าสเตทตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ช่วงต้นคลิปผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งต้องขอให้ทุกคนจริงๆก็คือเรื่องของท่าหนึ่งของตัว Izo นะครับผมท่าหนึ่งเนี่ยมันต้องกดค้างเนาะแล้วก็สามารถควบคุมทิศทางการยิงได้จากการใช้อนาล็อกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวบอกเลยว่าศาสตร์กันมันแน่นอนอ่ะตาเนี้ย ตัวมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมหาระยะยิงดีๆก็ได้แล้วครับแค่นั้นก็คือยืนยิงเฉยๆนะตัวมันไม่ได้มีอะไรเล่นง่ายชิบหายตัวนี้ <coughs> มีการ damage ด้วย น่าสนใจนะเนี่ย ยิงศัตรูในธงฝั่งตรงข้ามก็แรงด้วยนะครับ ปั๊ม critical จากการทำอะไรนะทำ damage ใส่ศัตรู1ฮิตน้องมา 100% อยู่แล้วโอเค อัตรา cri ผม500 เปอร์นี่คือแบบยิง cri รัวๆเลยนะเนี่ยแต่ผมลืมเปลี่ยนเหรียญมาว่ะชิบหายแล้วเอาช่างมันแล้วกันนะเหรียญนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เหรียญที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเหรียญอีเวนต์ก่อนหน้านี้ครับไม่ก็ CP9 ไปเลยก็ได้ ไอเหรียญที่มันเกี่ยวกับ critical ทั้งหลายอะลองหาใส่ดูได้นะครับเผื่อใคร สงสัยเรื่องเหรียญนะเดี๋ยวผมดึงธงนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยเหมือนจะมีอ้าวลุงเรรี่ไปแล้วนี่แดดแล้วนี่ อ้าวแดดแล้วไม่ถอยเลยเดี๋ยวผมให้ลุงเรรี่รับมือแล้วกันผมไปยิงก่อนดีกว่า ผมจะกดค้างแล้วจะยิงให้ดู จืดๆเห็นไหมเราก็สามารถควบคุม ทิศทางได้จากการหันอนาล็อกนะครับประมาณนี้แต่ผมยิงไม่โดนใครเลยเมื่อกี้ผมแค่ test ให้คนดูเฉยๆนะครับไอ้ควบคุมทิศทางนี่ผมมันคุมยากอยู่เนี่ยคุมปืนยากอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ ปิ้วปิ้ว เฮ้ยปัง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 เข้ามาโอ้โหเรียบร้อยหัวแตกอะหัวแตก headshot กันเลยทีเดียวโคตรแม่นอะโคตรแม่นไม่ได้แม่นหรอกยิงมั่วแต่แม่งก็โดนเอง ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 อ้าว ปิ้วปิ้วปิ้วจะอาจจะแข่งอะดอฟจะแข่งอะดอฟนายกระสุนได้โอ้โหกระสุนเทียมเราเนี่ยของแท้ยิงที่หัวแตกเลยเห็นเปล่า ชูก้าว่าไงปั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 งครับโอ้โหเกือบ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 อะไรอ่ะมันยิงไม่เข้าเลยนี่หว่าชิบหายละ เหมือนน้องจะ perfect dodge ได้ด้วยนะครับแต่ไม่อะไรผมยิงค้างเลยไงปั๊บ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 ปูจอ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 นี่จอจอซัดเต็มคอล้อเต็มแข้งเข้าไปแต่โดนลาดนะครับ แล้วเสียงกูเป็นไรนี่ เสียงเป็นไรนี่ แต่คุณรีบมาแล้วผมจะยิงนี่ทงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ใส่เลยปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยกูกำลังจะรัวเลยอ่ะผมกำลังจะรัวเลยอ่ะเดี๋ยวดิใจเย็นนี่ยิงแม้ตัวมันมีระยะถ้าตัวเรามีระยะเนี่ย easy ครับผมบอกเลย ถอยก่อนถอยก่อนแป๊บนึง พายุก็ไม่เป็นไรตอนนี้กูถอยก่อน แดดมา โอเค เฮ้ยโอ้โหตายอย่างเงี้ยปัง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 เรียบร้อย เฮ้ยมันดีวะ ฝั่งนู้นเป็นดอฟนะครับดอฟฟี่บางไงใส่เลยปัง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 จะแข่งไหมจะแข่งไหมตอุ้ยตายไหมนะ อ๋อแล้วก็จะเป็นฮิตสุดท้ายที่ยิงออกไปด้วยมือซ้ายใช่ไหมโอเคไอ้นัดสุดท้ายที่มันทำเมื่อกี้ มันจะมี knockback นะครับท่าหนึ่ง โอเคผม get ละ โอเคครับมาไตสองเราอยู่กันที่ด่านเดโรซ่านะครับ อ่ะขอแก้มือนิดนึงเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมนัวไปหน่อยนะฮะมันก็นัวอีกแล้วนัวอีกแล้วอ่ะคลิปนู้นก็โอคลิปไอ ยามาโตะก็นัวคลิปนี้ก็นัวครับผมแน่นอนครับมันเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นมันก็ต้องนัวเป็นพิเศษนะครับ เลอะเทอะ โอเคเมื่อกี้ผมลืมไอ้นี่ไงลืมตีธรรมดามันเลยแบบกดมั่วๆไปหน่อยผม โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้ผมตั้งใจเล่นแหละ ตัวมันน่ายิงสวนกับตัวฟลามิงโก้น่าจะมันน่าดูนะ แต่ <coughs> ผมว่า ไม่เราไปเทียบกันไม่ได้ตัวมันคนละแบบคนละระดับกันเลยนะ ลูฟาเขาไม่ได้ถี่เท่าเราก็จริงแต่ตัวเขาความสามารถดีกว่าเยอะ ก็นะมันเป็นตัว legend เอามันอยู่ทีมเดียวกับเราเนี่ยโหผมว่าจะไปยิงสวนซะหน่อย แต่ตัวนี้ผมว่าดิสโลอาคาง่ายมากเพราะว่า DPS แม่งสุดยอดอะยืนมีระยะยิงดีๆนี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ อันดึงธงก่อนฝั่งนี้ไม่มีใครมาผมต้องยืนคนเดียวเลยนะเนี่ย ไอ้เอ้าผมตกใจตกกระจายอะตกกระจายอะ ยิงนี่ถึงไหม พ่อ ถึงนะพ่อ เฮ้ยผมหลบได้ไหมเนี่ย เขียนหลบได้ ยิงเล็งยากจังวะเฮ้ยแต่โดนเอาตายเลยว่ะอุ้ยขุดเล็งยากเล็งยากเล็งยากมาก ยิงก่อน เราจะเอา damage นะครับให้เขาเข้ามาในธงก่อนเจ้า damage ยิงแม่งเลยเล็งเหรอมึงเล็งอะไรอยู่ยิงแม่งเลย เฮ้ยตัดเลือดตัดเลือดใช่ตัวนี้มันกลัวตัดเลือดนะครับ เราต้องยิงแล้วดีดเลือดคืนนะ เข้าไปดีนายเข้าไปดีเข้าไปดีนายประตูแทงเราจะยืนยิงให้นี่ไงไม่เอา damage เหรอ เอ้าเฮ้ยจะทิ้งงี้เลยเหรอ เอาหลบไงแล้วมันหลบไงประเด็นอะ ไอ้จิ๊ด ตายนะนี่ไง โอ้มีระยะน่ากลัวมาแล้วตัวนี้มีระยะมันน่ากลัวมาก นี่โดนก่อนด้วยโดนก่อนด้วยเฮ้ยตายตายหมดมาดิพ่อมา เอาไม่ถึงอะฮะโทษทียิง เอาล่ะยิงนะยิงนะ เฮ้ยมันหลบได้ชิบหายแล้วไปผมก็หลบได้เหมือนกันอะไรครับพ่อ แล้วตายนะครับอย่างเงี้ยตายนะตายนะปัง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  โอ้ยมันเฮ้ยผมไม่ดึงธงนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะดึงไว้เป็นปริ่มนะเพราะว่าผมจะเอา damage นะเดี๋ยวรอให้เขามา ธงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอา damage จากการที่เขายืนอยู่ในธงเนาะ โอเคถอยมาก่อน เออมันก็ถึงอีกเนาะมึงนี่นะมึงเงกนี่ ตายนะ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  นี่นี่นี่ลากหัวคมๆลากหัวคมๆ ไอ้เหี้ยลากหัวคมๆมาบ้ามาบ้าไม่ใครจะมาป้าไม่ใครจะมาป้าเฮ้ยอย่าดึงลูฟี่อย่าดึง งานไม่หาแต่เรื่องคนจะเอาเขาจะเอา damage โอ้อะไรวะ เฮ้ยปัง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 เข้าไปอุ้ยโดนอยู่ยิงยิง ตายยิงยิงฟรีสปอตยิงฟรีสปอต ตายนะครับตายนะครับโอ้โหตายเกลี้ยงตายเกลี้ยงผมบอกแล้วตายผมเอาจริงผมตายผมเอาจริง เฮ้ยเถอะลุงเลิงเอาเปล่าลุงเลิงจะเอาเปล่า ยิงนะยิงนะยิงนะอันนี้อันนี้เหมือนจะแดดไปแล้วนะครับผมเอาไอ้ลุงนี่ก่อนดีกว่า ปั๊บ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 โอ้ยยิงยิง ลากหัวผมโอ้ไม่โดนเฮ้ย คำหยาบโทษครับ อ้าวเหมือนจะเหลือ2 วิแต่ท้ายได้ไหม เวลาหมดก่อน เสียดายไม่งั้นตายนั่นน่ะนิดเดียวเองโอ้โห โอเคครับมาตาสุดท้ายก็อยู่กับเดโรซ่านะครับเดโรซ่าซิตี้ <coughs> โอ้เมื่อกี้ยิงมันมากมันแบบมันอะมันเลยอะ ตัวมันต้องมีระยะนะครับ ผมว่าคนที่เล่นตัวนี้ช่ำๆนี่น่ากลัวนะเนี่ยเขาจะรู้ระยะยิงของตัวมันดีอะ คือยิ่งอยู่ไกลได้ยิ่งดีแล้วก็ถ้าเกิดเขารู้ระยะใช่ไหมเขาจะอยู่แบบสุด สุดปลายกระสุนปืนพอดีอะแล้ว ตัวละครบางตัวมัน skill ไม่ถึงนะครับ น่ากลัวตรงนี้แหละ แต่ก็อีกไม่นานน่าจะตก meta เนื่องจากว่ากำลังจะมีตัวตัดเลือดมาเชื่อผมเลยว่าต้องมีตัวตัดเลือดมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้แพ้ตัวตัดเลือดนะโดนตัดเลือดก็ยืนยิงไปก็เท่านั้นนะได้แค่ critical มันไม่ได้เลือดคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปทางขวาแล้วกันครับ <laughs> จุดยุทธศาสตร์ของเรามันอยู่ทางขวาเว้ยเมื่อกี้เรายืนยิงมันมากนะครับ ฝั่งนู้นอ่ะเมื่อกี้โดฟามิงโก้อยู่ฝั่งเดียวกับเรารอบนี้อยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปยืนยิงแลกกับเขาดีกว่านะดูดิว่า ไผ่จะได้เปรียบนะครับแต่ในทางไปในการที่เราไปลงแรงจริงๆเราไปเจอกับโดฟามิงโก้แบบตัวตัวไงแต่ไงตัวของโดฟามิงโก้หนุ่มเนี่ยก็ได้เปรียบกว่าตัวของ Izo อยู่แล้วนะครับมันมีโล่ นะครับตัวมันมีโล่เนาะแล้วเราก็ต้องยิงผ่านโล่เขานะกว่าจะถึง อ้าวไม่ดึงเหรอโอเคผมดึงก็ได้เฮ้ยอาบาเลนเจอร์อาบาเลนเจอร์อุ้ยโอ้ดีนะหลบทัน ได้ไหมเนี่ยโอ้โหผมกดไม่ทันว่ะ ไม่ใช่กดไม่ทันมันง้างปืนอยู่มัวแต่ง้างปืนเดี๋ยวจอใจเย็นจอใจเย็นก่อนจอใจเย็นก่อนโอ้เฮ้ยเอาว่ายามาโตะมาช่วยโอ้โหสวดยอดเลย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนผมจะหาระยะให้ตัวเองนะครับ ปั๊บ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 ตายปั๊บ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  ปิ้วโอ้ว่าจะลากหัวคมๆซะหน่อย ลองมันแปลงร่างนะอย่ามาโต๊ะ อย่ามาโต๊ะลองแปลงร่างเฮ้ยเดี๋ยวตายก่อนไม่ต้องนี่ลัด โดนลัดไปดีเดี๋ยวผมอ้าวนี่กูจ๊อบ <laughs> ลัดไงแล้วผมลัดไง อุ้ยเกือบตายไม่ดีแต่ไม่เข้านะครับช่วยด้วยยามาโตะแชงมาป่าแน่นอนเดี๋ยวผมรอหลบป่าแชงเดี๋ยวผมอาจจะโดนป่าแชงตายได้ อย่าเฮ้ยอุ้ยเอ้าไม่ตายวะ เฮ้ยคามูซาดี้เดี๋ยวกูได้ยินเสียงแวบๆหลบได้โทษทีปั๊บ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 มาดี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 เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ยิงยิงยิงโรเจอร์ ลากหัวคมๆโรเจอร์ก็โดนลากหัวไปก่อน <laughs> ลากหัวคมๆเลยจ้าเรียบร้อยโรเจอร์ก็ตายไปนะบูดบูด เอ๊ะทำไมผมยิงไปตั้งนานเลือดผมไม่เด้งฮะหรือผมยิงไม่ critical เลยอุ้ยมันมาแล้วอาบาเลนเจอร์ กูโดนไหมเนี่ยโอเคไม่โดน <laughs> นึกว่าโดน ยิงไปก่อน โดฟลามิงโก้เหมือนจะ skill มานะครับแต่ว่าโดนอ่ะผมต้องไปยิงฝั่งนี้โอเคยามาโตะตายไม่เป็นไรเพื่อน นายทำดีสุดแล้ว ยิงอุ้ยโอ้โหโคตรแรง มาดิเอาเปล่าเฮ้ย ลากหัวนะลากหัวคมๆนะเตือนเตือนเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะอ้อมไงแล้วผมอ้อมไงอุ้ยเลือดโรเจอร์มาเดี๋ยวเนี่ยปั๊บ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 เข้าไป ยังไงจ๊ะโรเจอร์อยากโดนลากหัวคมๆเปล่าเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวมาหลบได้ แล้วก็ knockback เข้าไปหนึ่งทีโอ้เพื่อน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 ผมมาซ้อนเยอะเดี๋ยวเจนนะเอาน้องน้อง ว่าไงน้องอยากโดนลากหัวคมๆเหรอ คิคุเอาเดี๋ยวพี่น้องตีกันมา อุ้ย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 ดาบดาบดาบน้องมันคมแต่ลูกปืนพี่คมกว่าไม่เชื่อน้องไม่เชื่อน้องไม่เชื่อพี่เหรอปัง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 นี่ไง <laughs> ก็บอกอยู่ลูกปืนพี่ปัดคมกว่าปะเธอตายไปครับโรเจอร์ แต่ผมยืนอยู่นี้กับใครนิวแล้วกัน <coughs> โอ้ยิงมันมากเลยว่ะ กระสุน <laughs> เดี๋ยวนะนายเอากระสุนมาจากไหนเนี่ยเพื่อน ยิงเข้าไป อ้าวตายตายหมดยิงยิงกูยิงยิงแหลกค่าย ยิงยิงยิงอ้าวโดนไฟท่วมตายโดนไฟท่วมตายโอ้ยงี้ต้องมีคนตายครับ อีตรงนี้ต้องมีคนตายแน่นอนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเด็ก ตายตายก่อนยิงยิงให้หมดโอ้สาดสาดสาด โอ้โคตรมัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Izo นะครับ MVP 2ตาติดเลยเว้ยก็ ตัวเขาต้องมีระยะนะครับใครที่จะเล่นตัวนี้ก็หน้าตอนนี้ยังเล่นได้อยู่นะครับเพราะมันยังเป็นตัวใหม่อยู่ไงยังไม่มีตัวแก้ทางมาเนาะก็ลองเอาไปหาเล่นกันดูได้ครับตัวนี้ถ้าเรามีระยะยิงดีๆก็สบายครับตัวนี้ไม่เล่นยากขอแค่มีระยะก็ยืนยิงฟรีได้เลยนะครับระวังตัดเลือดด้วยใช่ระวังตัดเลือดนะครับก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปรีวิวของ Izo นะครับหลังจากนี้ผมก็น่าจะกลับ ID หลักกันแหละยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีใน ID หลักดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ